มาเลยค่ะลูกค้าชมกันต่อเลยนะลูกค้า สิบแปด ตามบริการเลยค่ะลูกค้าคันนี้มาดูกับ แซด เก้าร้อย เอส อี นะลูกค้าคันนี้ค่ะรถ สิบเก้าจุดยี่สิบ ค่ะคันนี้เปียสิบให้ลูกค้าใช้งานมา สองหมื่นสามพัน กิโลนะราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
แสนหนึ่งหมื่นเรียนเชิญค่ะ
เปิดราคาเลยไหมลูกค้าหนึ่งแสนหนึ่ง
มาจากราคาเปิดได้ค่ะ
ออนไลน์เปิดราคามาก่อนแล้วสู้ต่อแข่งขันราคาได้เลยนะลูกค้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันราคาไปแล้วกันแสนหนึ่งหมื่นสองพันราคา bid ต่อได้เลยลูกค้าได้มากกว่านี้ไหมมากกว่านี้เลยค่ะแสนหนึ่งหมื่นสี่พันราคาไปแล้วกันแสนหนึ่งหมื่นสี่พันราคาหกพันราคาไปแล้วกันแสนหนึ่งหมื่นหกพันราคาสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะลูกค้าแปดพันราคาไปแล้วกันหนึ่งหนึ่งแปดราคาไปแล้วอีกสมัยแม่ลูกค้าสองศูนย์ราคาไปแล้วกันมากกว่าแสนสองเฉลยค่ะสองพันราคาไปแล้วกันแสนสองหมื่นสองพันสี่พันราคาไปแล้วก็สู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะแสนสองหมื่นสี่พันหกพันราคาเป็นอะไรราคาสู้ต่อกดราคาสองแปดราคาไปแล้วกันอีกสมัยนี่ค่ะลูกค้าสามศูนย์ขอบคุณค่ะมากกว่าแสนสามเฉลยค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยนะได้มากกว่านี้ไหมสามสองราคาไปแล้วกันแสนสามหมื่นสองพันราคาไปแล้วก็สู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะแสนสามหมื่นสองพันราคาหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสี่พันแล้วค่ะแสนสามหมื่นสี่พันแล้วนะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยลูกค้าได้มากกว่านี้ไหมคะสามหกราคาเป็นแล้วค่ะแสนสามหมื่นหกพันราคาหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันแสนสามหมื่นหกพันนับหนึ่งหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันนับสองหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันแปดพันราคาเป็นแล้วค่ะอีกสมัยนี่ค่ะลูกค้าสี่ศูนย์ราคาเป็นแล้วค่ะมากกว่าแสนสี่เฉลยนะหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทสี่สองราคาเป็นแล้วค่ะแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันนับหนึ่งหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันนับสองหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันราคาเป็นแล้วค่ะสู้ต่อ
น้ำหนึ่ง นับสอง น้ำหนึ่งอะไร
bid ต่อได้เลยนะแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันนับหนึ่งหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันนับสองแสนสี่หมื่นหกพันราคาไปแล้วก็สู้ต่อ
น้ำหนึ่ง นับสอง
bid ต่อได้เลยค่ะแสนสี่หมื่นแปดพันราคาไปแล้วค่ะอีกสมัยเนี่ยค่ะลูกค้าได้มากกว่านี้เชิญเลยนะคะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะแสนสี่หมื่นแปดพันนะห้าศูนย์ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะแสนห้าราคาไปแล้วห้าสองราคาไปแล้วค่ะแสนห้าหมื่นสองพันออนไลน์ราคาสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะแสนห้าหมื่นสองพันราคาสี่พันราคาไปแล้วค่ะแสนห้าหมื่นสี่พันนะสู้ต่อกดต่อได้เลยนะลูกค้าได้มากกว่าเฉลยค่ะแสนห้าหมื่นหกพันราคาไปแล้วค่ะแสนห้าหมื่นหกพันราคาสู้ต่อกดราคาได้เลยค่ะแสนห้าหมื่นหกพันนะห้าพันราคาไปแล้วค่ะ
อะไรค่ะ
หกศูนย์ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะลูกค้าลายประมูลที่ห้านะคะได้มากกว่าเฉลยค่ะแสนหกออนไลน์แล้วค่ะสู้ต่อกดต่อด้วยค่ะกับประมูลบิ๊กไบค์นะคะแล้วประมูลบิ๊กไบค์ด้วยค่ะแสนหกหมื่นสองพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะแสนหกหมื่นสองพันราคาสู้ต่อไปต่อได้เลยค่ะแสนหกหมื่นสองพันนะได้มากกว่านี้เชิญเลยนะลูกค้าแสนหกหมื่นสองพันราคาสู้ต่อไปต่อได้เลยค่ะแสนหกหมื่นสองพันแสนหกหมื่นสองพันนับหนึ่งหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันนับสองแสนหกหมื่นสี่พันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสู้ต่อกดราคาได้เลยค่ะแสนหกหมื่นสี่พันนะหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันแสนหกหมื่นสี่พันนับหนึ่งหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันนับสองหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันบาทอยู่ที่ออนไลน์สามศูนย์หกเจ็ดหกสู้ต่ออีกไหมลูกค้าสู้ต่อกดต่อได้นะหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันบาทอยู่ที่ออนไลน์ค่ะนับสามขายค่ะ
น้ำหนึ่ง นับสอง น้ำหนึ่ง นับสอง ตลกขายที่ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะอะไรได้ไป สามศูนย์หกเจ็ดหก สามศูนย์หกเจ็ดหก ประมูลได้ไป หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาทจำแบตเตอรี่สตาร์ทติดจากพลาใจทราบแล้วขอบคุณค่ะ